ได้บัตรมาแล้วครับ
เดี๋ยวเขาให้รอดห่วงเอ็กซ์
ติ๊กบอกแม่เห็นแวบๆว่ามีท่านผู้ชมกำลังเดินขึ้นมาเดี๋ยวจะเห็นไหมคะเดี๋ยวจะดูไหมคะอันที่สองของจริงใช่ไหมติ๊กพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เอาละครับลงน้ำไปแล้วดูให้ดีจะรอดหรือจะล่วง โอ้โห ได้อยู่ก็ได้อยู่ Let's go ไปเลยแล้วก็กระโดดมีปัญหาสบายมากดังนั้นโชว์ให้น้องๆหนูๆก็ดูหน่อยว่าตัวใหญ่แข็งแรงไหมติ๊กพร้อมแล้วหนึ่งสองสามติ๊กแข็งแรง ไปเลยครับผมดูหน่อยครับไปเลย นี่นี่เป็นไงครับแหมไม่หล่นไม่ร่วงเลยครับใช้ที่ดันไปดันไปนะครับแหมเอาเอาให้สุดเลยครับเอาให้สุดกำแพงเลยแหมจะได้รู้กันบ้างว่าของจริงอีกนิดนึง เอาคืนลูกแล้วก็เรียบร้อยครับเอาตบมือให้น้องโบหน่อยครับ เป็นการโชว์ประโยชน์ของครีบแมวน้ำที่ที่วัฒนาการขึ้นมานะครับใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยที่ลงไปแล้วนะครับหลังจากนี้ใครอยากให้รางวัลใกล้ชิดก็ยื่นรอได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องโบจะมีหน้าที่รับไปหากันด้านหน้า
อันนี้ก็เป็นจุด จองตั๋ว รถกอล์ฟรถนำเที่ยวนะครับ ก็ตอนนี้เราจองไปแล้วจองเป็นรถนำเที่ยวไปแล้ว คนละสามสิบบาทเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม เข้าห้องน้ำ อันนี้ก็รอขึ้นรถนะครับ คนเยอะมากครับ
หลังเต็มแล้ว
นี่ก็ได้ นี่ครับขึ้นแล้วครับตอนนี้ อันนี้อะไรสามสิบบาทใช่ไหม
ใช่
นี่สามสิบบาทเขาบอกขึ้นลงได้ตลอดนะครับ เด็กสิบห้าอันนี้ก็จะเป็น รถกอล์ฟก็จะมีให้เช่ารถกอล์ฟก็มีนะฮะ ไปแล้วเราไปแล้วนะฮะตอนนี้ เขาบอกว่าอะไร ลงได้ทุกสถานีขึ้นลงได้ทุกสถานี
สามสิบบาทตลอดสาย
เอออันนี้อะไร จะมีอะไรให้ดูบ้าง ไปแล้ว ก็มีรถกอล์ฟบ๊ายบายไปแล้วฮะ
สำหรับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นนกฟลามิงโก้นกพวกนี้เวลาพักผ่อนจะยืนตาเดียวนานถึงสี่ชั่วโมง บินได้แต่ต้องมีวันเบในการบินวิ่งกระโดดถึงจะบินได้นี่คือนกฟลามิงโก้
บ๊ายบาย
สำหรับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตัวลีเมอร์หางแหวนเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นมาจากของมาดากัสการ์พวกนี้เป็นลิงเล็บหางจะยาววงแหวนสีขาวสีดำสลับกัน แล้วเที่ยวซื้อบัตรแล้วขึ้นรถได้ทุกสิบห้าคันนี้ลงรถตามสถานีแล้วรถจะไม่จอดรอจะไปก่อนคันหลังมาเราขึ้นได้ทุกคันเลย ขึ้นได้ทุกคันเด้อ สถานีแรกก็คือสถานีหมี เดี๋ยวเราลงตรงหมีแล้วก็เดินเข้ากรงนกเดินผ่านกรงนกไป เป็นสถานีแรกไม่ยาก เดี๋ยวลงฝั่งขวามือเด้อ
อ๋ออาณาจักรนกอาณาจักรนก
อ่าลงตรงนี้ย่างเข้ากรงนกไปเบื้องแรกแต่กระเบื้องสิงโตถ่าเลยเด้อ
โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เราขึ้นตรงไหนต่อ ใช่มาเรื่อยๆนี่เราไปเดินดูนก
เข้าไปเอากรงนกหน่อยเลย
ใช่ เราดูหมีก่อนหมีควายก่อน
ยินดีต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่สถานีหมีนะคะซ้ายมือของนักท่องเที่ยวก็จะเป็นหมีควายนะคะขวามือของนักท่องเที่ยวก็จะเป็นหมีหมานะคะ
มีกล้วยมีกล้วย
รถรางของเราก็จะมาทุกๆสิบห้า
โอ้
นี่คือหมีควายนะฮะ
นาทีขึ้นกันไหนก็ได้นะคะ ดูหมีเสร็จแล้วนะคะก็ไปดูนกในอาณาจักรนกนะคะออกจากอาณาจักรนกก็จะเป็นสถานีขึ้นรถที่สองนะคะสถานีแรก
ป่าสมันหรือเปล่ามันจะไม่รู้ เฮ้ยพี่หมีนอนอยู่บิง
ขี่ได้นะคะยี่สิบบาท แต่การเริ่มต้น
ที่มีแกสลี่ มาทางนี้มาทางนี้ อุ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันโชว์ไข่อย่างนี้อ่ะ
โอ้นอนสบายจังเลยบิง ตัวเมียอะไรเนี่ย นอนสบายจังเลย เนมบอกเร็วๆถ่ายเร็วๆหน่อยบอกแอคนานแล้วเออ
แอกนานแล้วเหรอ
แอคนานแล้วหรอถ่ายหน่อย
โอ้ มันกินอิ่มแล้วมันก็เลยนอนแบบเนี้ย
นอนด้วยได้ไหมเพื่อน สบายเลย
โอ้ นี่ครับ อาจารย์อาณาจักรนก ที่เราดูใน YouTube เราอยากมานะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูในอาณาจักรนก ไป
ดูนกกันแล้วเพื่อน
นี่อะไรวะ
นกไปเรียกว่า นกกินปลาบ้านเราหรือเปล่า
นกกินปลา
ใช่ไหม
อ่านดูดีมันก็ไปอ่านดูดิเพื่อน
นี่นะฮะ นก
นกอะไร
อะไร
นกปากบัว นก
นกกาบบัว
นกอะไรนกกะกาบบัว
นกกาบบัวนะฮะ ไทยบ้านไหนมีไทยบ้านไหนบ้างด้วย อยู่ต้นต้นต้นกำเนิดไทยบ้านไหนฮะอินเดียฮะไทย
มาจากไหนเนี่ย อินเดีย
โอ้ไทยก็มีเหรอ
ใช่ฮะ
มีทีเดียว
โซนเอเชีย
ตัวเอเชียล้วน
ใช่ครับดักชมพูเนี่ย
อู้เหม็นเถอะวะ
อืม
กินนี่
ธรรมดาฮะที่มันนะฮะ
ไม่ไม่ต้องสืบเลย มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ถ้าเข้าไป
ต่อไปเราจะมาเข้าไปเป็น
ชมนกนะฮะ
อาณาจักรนก อาณาจักรนกนะครับ ที่ผมเปิดไปดูใน YouTube ก็เลย โอ้
ว้าวเอ๊ะ
มันน่าไปเที่ยวจังเลย อ๋อ ออกมามันก็จะมี โชว์แบบนี้นะฮะจ๊ะเอ๋
เราเจอแล้วฮะสัตว์ตัวแรกของเรา
ปลาอะไรวะ
ปลานิล
ปลานิลโอ้มาปลานิลก่อนเลยคันที่หนึ่ง
ปลานิลหนึ่งตัว ปลาช่อนก็มีนะปลาช่อน
แล้วก็เจอไก่เขียวนะฮะ
ไก่เขียวด้วยเออ
ทางชมสัตว์นะฮะ
ระวังลื่นนะฮะ
เราเรียกอะไร
นี่ไก่อะไรเพื่อน
นี่คือไก่อะไรนะฮะ
เอาลงมาหน่อยลูกเอาเร็วๆลงมา
อันนี้อะไร sun sun conure
Sun conure
sun conure นะฮะ สำหรับท่านที่ชอบแวะมาดูได้นะครับ ขอบคุณครับ ลุงปูเราข้ามไปดู
เดินไหนไหม
มาตาคอไหม
ข้างในบ้างไปดูข้างในบ้าง ต้องเดินวนทางรถเหมือนเดิม
เดินวนไป
หรือวนทางนี้ทางนี้ต้องระวังรถหน่อย ถ้าเดินนี่ไปตามทาง อย่างเดียวเลยคน
นี่ไงนี่เกิน ดูดิ ห่านสีดำน่ะ
ซันโค
ยังไงนั่นน่ะน่ะ นั่นน่ะ
บ้ากรงนกใหญ่ค่อยว่ามา
เห็นไหมน่ะ ห่านสีดำอยู่ตรงนั้นน่ะ
มาตะคอนี่กรงนกใหญ่ ค่อยว่ามาตะคอ
มันตะคออยู่พูน
อันนี้กรงนกใหญ่มันยังค่ะ
พูนมันอยู่บนน่ะมันห้องอักๆอยู่ฮะ อะไร อ๋อไก่ฟ้าพญารอ
ใช่หนึ่งใช่
ไก่ฟ้า
นกนกเขาเขาไปกินเงี้ย
นกเขาไหมครับมันนั่นน่ะ
จ้า <laughs>
เออ
เขาก็ว่าอยู่
นกเขา
เข้าเราออกไม่ได้แล้วบัดนี้
ฮะมันเข่าป้องไหนแล้ว <laughs> ป้องเทิงเลย
เออ
มันออกได้อยู่หรอ
เดี๋ยวก็หาวิธีออกมันหรอก
มันเอาหัวหมดออก หมดเขา
อืม
ไปเบิ่งแรดบัด
ไก่ฟ้าหลังขาวโอ้นี่สวยสวย ตัวนี้สวย อ่าเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ
หมอแว่นตานะคะ
นี่ก็เป็น แรด นี่ไรโนใช่ไหม นี่ครับ
ชนบอกน้อง เออ เออกวกมาหาน้องนิกเกิล
สถานีคนชอบแรดนะครับเข้ามาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นกัน
ผมผมเท่เนาะ
ทรงผมมันเจ๋ง
แม่ทรงผมเท่ ที่บ้านเอไปที่บ้านเอ เทือกเขาตะนาวศรีมาลี แม่น้ำสารวิน โซนเหนือตัวนี้ นะ
ไทยมาเลเซีย
ไม่ใช่โซนเหนือหน่อย
ลาว
สารวินนะ มีอายุสามสิบสี่สิบปีแล้วเนี่ย
โอ้
อยู่ยืนนะเนี่ย
ข้างในเขาไปดูดิ
เสียงเสียงคำรามประมาณห้าไมล์นะฮะ
อันนี้ก็เป็น ประมาณห้าไมล์
แปดกิโลเมตร
ตอนนี้เขาแอบอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่นไง หลบอยู่นั่น จะเอ๋
เฮ้ยสมชาย
สมชาย
อ่ามองหน้าเห็นไหมมองไงเพื่อน
ว่าไง
ฮัลโหล
เออ
เดี๋ยวหมอ
ไป เป็นไงเป็นไง
สบายดีไหมสมชายเพื่อน
สบายดีไหม เออ ไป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 กันต่อไปกันต่อ
ไม่กินอิ่มแล้วมันไม่สนใจเลยนะ
ไหนอันนี้อะไรลุง ไฮยีน่า
นี่มัน
ง่ายนี่
นี่มันสิบแม่น้ำ
ไปกินได้
<coughs>
ใช่ปะ
มองอะไร
ก็เซ็ต เซ็ตหย่อสูตรต่อ ไปว่าไงบ้าง
มองอะไรมองอะไร มีกี่ตัวนี่
สองตัวนะสองตัว
ไป
งบกงละสองตัวนะฮะ
งบงสองตัวงบไม่ค่อยเยอะ ไปไปไป
นี่ไงลูกมัน
นี่ไงของกินเนม
นี่
นี่เป็นลูกมัน
หมอ เออหมอเลยหมอรู้นะหมอ
<laughs> โอ้
เป็นสิงโตที่เสียไฟ รถไปขึ้นไหม อยากนั่งพี่
กับประมาณไม่ใช่เดินลงไปชมนะครับ
นี่เจ้าป่านะฮะ
นะครับเป็นการให้อาหารเสือขวามือครับที่มองเราเสือเสือโคร่งอินโดจีน
สมชาย
นู่นครับเสือครับเสือ
สมชายหมดเลย
นะครับเขาเรียกว่าลายพัดกร
เดี๋ยวเขาจะให้เขากินแล้วครับจะกินอาหารแล้วเอาแล้วอาหารไปแล้วอาหารไปแล้ว
นี่นะ นี่ข้าวเย็นสมชายนะฮะ
นะครับมันนั้นเสือลายพัดกรนะครับเสือโคร่งอินโดจีน
ชักลอกนะชักลอกนะฮะ
เดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นจระเข้นะครับจระเข้น้ำจืดฮิปโปแคระตัวเมียแคระสุนัขจิ้งจอกทะเลทราย
นะฮะ
ที่จอนู่น
เอาละได้เวลาแล้วฮะโชว์ฮะ
เลยครับ
ไม่อยากเลย
นะครับ ด้านหน้าเขาเราจะเป็นจระเข้น้ำจืดนะครับเดินขึ้นไปจะเป็นฮิปโปแคระตัวเมียแคทสุนัขจิ้งจอกทะเลทราย
โดดมาเป็นเหรออาจารย์ เนี่ย นี่เก่าเกมนะ
อ่าไปดูเสือไฟต่อเพื่อน
เสือไฟครับผม นี่เสือไฟ
อะไร แมวดาว
แมวอยู่ไหนนะ
ไหนแหละตัวมันน่ะ
ในกรงนู่นนอน
ไหน
นี่
โอ้
แมว
วิววิว
แมวบ้านนี่แหละ
เขาไปนอนอยู่ข้างใน
ที่นอน น่ารักเห็นไหม
ไม่เห็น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 
แมวดาว
โอ้
คนเก่ากูเลยเนี่ย
ฮะ
อ่าคนใส่ชุดเสือนอนอยู่ คนใส่ชุดเสือนอนอยู่ กี่ปีเนี่ย อายุนอลิง อายุเท่าไหร่อายุยี่สิบแปดปีพี่ประมาณข้าวนอนลิง จระเข้ทะเลเรียกอะไร alligator
เออ
ว้าว
นั่นไง
มันเบบี
นอนอาปากอยู่ในตัวหนึ่ง
เลี้ยงดีเนี่ยแถวเนี้ยนอนทุกตัว
เออ
ทุกตัวนี้นะฮะ น่ากลัวเท่าไหร่จระเข้
อ้าว
เรียกเข้าสวนอ้าว
อันนี้เป็น
ลูกหลงนะฮะ
มีจระเข้ตัวเดียวเหรอข้างล่าง
นี่ไงตัวนี้
อ๋ออยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
งบกงก็สองตัว
เอางบกวงละสองตัว
อย่าฮะ งบมาได้ได้แค่นี้ฮะ
ตอนนี้ฮิปโปมันไปแอบนอนอยู่นู่นแล้ว มันก็คงจะร้อนของมันแหละ
บ้านของมันแล้วมีกระท่อมเห็นไหมฮะ
ไป
มีกระท่อมของมันด้วยนะ
หมดหรือยัง
ขึ้นรถแบบนี้ฮิปโป นั่นไงฮิปโป
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นอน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  ฮิปโปกลายเป็น
มันก็คงจะร้อนแหละเนาะ
ร้อนดำน้ำโชว์อะไรเงี้ย
ปะปะ นี่ก็จะเป็น ตู้เพนกวินนะครับก็งบเป็นสองตัวเหมือนเดิมใช่ไหมพี่ไก่
ขยับมาเป็นสามแล้วฮะกรงนี้สามตัวสามตัวงบสามตัว
โอเคโอเค
ทางบริษัทเรามีงบแค่นี้นะฮะ สามตัวที่เห็นนะ
เออ มาแคะ
นั่งไม่นิ่ง
โอ้เต่า
เอาได้สองตัว ตัวใหญ่เนี่ย หลายปีเลย
นี่อะไรอ่ะ ลิง ลิงมาโมเสสเอาลิงจิ๋ว
นี่ไง เอ๊ะ
นี่กันมาดูลิงจิ๋วแล้ว
ดูลิงจิ๋วแล้ว
ลิงมาโมเสส แสดงว่ากรงลิง
นี่เป็น มาโมเสสนะฮะ
ต่อยยังกับคนเลย ต่อยยังกับคน กำลังสู้
นั่นจิงโจ้แดง วาลาบี้เผือก
จักเอิญอันเติ้ลเอิญขวบไปแล้วปัดไม่เอิญง่ายเนาะ เนาะที่ตัน
สีขาวตัวนี้น่ะ
นกเลีย
อืม
ไม่ลากเท้าบิง
นี่ก็กลับมาเป็นม้าเหมือนเดิม
นะครับไม่ใช่กวาง ขวามือครับเป็นกวางดาวครับผม
ไม่มีกรงเลยนี่อยู่ข้างนอก
กวางดาวครับนี่กวางแง่ทรายครับอยู่บนทรายด้วยครับผม
เขามันสวย
เรียกกวางแง่ทราย ขวามือกวางดาว
เออเขามันสวยเลย ไงเขาสี่
เอาไปป้อนอาหารกวางครับผม เชิญครับเชิญ
ลงมา เอานู้นก็มี กวางดาว เขามันสวยว่ะตัวนี้เนาะ
ได้เงินขึ้นละติเดี๋ยวเขาหามาตู้ให้ก่อน
มันอ่อนด้วยเขามันเนี่ย
เวลาป้อนว่ากิน
เป็นว่าเขามัน
นี่ไง
นี่
เอาให้มันเอาไอ้ตัวนี้
เบบีกลับบ้านกันนะ
สนุกไหมวันนี้นะ
เบบีลงมาตั้งนาน
เออเบบีลงมาตั้งนาน
ตอนนี้ก็จบทริปเลยนะครับ ก็มันมากครับทริปนี้ เดี๋ยว เรามาติดตามกันต่อในทริปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย